ตาครับผมเห็นคอกวัวร้างๆนี่ใจหายเลยนะ
โอ้ยบางคนเห็นก็คุยนะบางคน ฟาร์มเป็นร้อยตัวยังไปเลย
ฟาร์มเป็นร้อยตัว
ยังไปเลยครับไม่ใช่ขนาดนี้ตัวหลายที่อยู่เห็นก็คุยนะ เห็นพวกเขา เห็นเขาคุย
หลายที่แล้วนะ
หลายที่แล้วเจ้าของเร็ว
ครับผม
มัน สมัยก่อนโอ้เต็ม
อะไรมันจะขึ้นราคาบ้าง
สมัยก่อนเต็มคุณมีแต่ คือ7ตัวได้400,000
ครับผม
นู่นแต่ช่างขึ้น ขึ้นเลย7ตัวได้400,000เดี๋ยวนี้ก็หาแสนที่ไหนได้แต่เงินหมื่นนะ
เลี้ยงวัวไม่มีเงินแสนแล้วตรงนี้คุณตา
หาแต่เงินหมื่นนะไม่ได้นะ
<laughs> ยังยากเลยเจอตัวละเจ็ด
มีข้าวขึ้นนะทีนี้
อ๋อ
มันสู้ไม่ได้อ่ะ ไอ้สปริงเกอร์เดือนหนึ่ง ถ้าสุดๆอ่ะ 9,000 กว่าเกือบหมื่นอ่ะ
ค่าไฟนะ
ค่าไฟอ่ะค่าสูบน้ำไอ้นี่น่ะ
อืม ครับผม
พอ ไอ้วัวตกต่ำ ก็ ขายวัวกี่ตัวจะได้ค่าไฟ
อืม เจอตัวละ4,000 5,000 อย่างนี้นะ
ตัว 4,000 5,000หมดทั้งคอกก็คงจะ
อ๋อ
ไม่ได้แล้วก็
ครับผม
ไม่ไหว
เดือนหนึ่งขายวัว3ตัวได้ค่าไฟก็ไม่ใช่แล้วคุณตานะถูกต้องไหม
มันกลับมันก็ได้แต่ รัฐอะไรไอเรา
ครับผม
เลี้ยงฟรีตลอด
ถูกต้องครับคุณตา สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ไปไล่วัวมาจากไหนครับคุณตานี่
ห้องน้ำนู่น
อ๋อ
โอ้ยไปไอตัว แม่มันเลย
ครับผม
ไอตัวรุ่นๆก็ไว้นู่น <laughs> ในโคก
ปล่อยเฉพาะรุ่นแม่
รุ่นแม่กับรุ่นลูกรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กนะคุณตา
ครับ
เอาเข้าคอกนี่ต้องให้กินอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณตา
โอ้กินไปอย่างเดียวทุกวันเนี่ย
<laughs> เชือกเป็นกิโลเลยนะคุณตา
โอ้
กี่ตัวครับเชือกขนาดนี้คุณตานี่หนึ่งตัวเหรอ
หนึ่งตัวต่อตัว
ประมาณสัก10ตัวได้นะ
ได้อยู่กว่ามั้ง
ครับผม เมื่อกี้แอบเห็นคุณตาบ่นว่าอะไรนะถูกเหลือเกิน
โอ้ย ไม่เคยประวัติศาสตร์เลย30 ปีให้หลังเลี้ยงมาไม่เคยเจออย่างนี้เลย
อืม
สุดๆเลยน่ะ
โอ้ถ้าคุณตาออกปากสุดๆนี่ไม่ธรรมดานะ
สุดๆน่ะ ตัวแต่ก่อนตัวขนาดนี้ ไม่ถึงหมื่นน่ะเอายังไงได้ล่ะ
อืม
ชุดก่อนมีซื้อเข้ามา30,000 กว่า
ครับผม
เดี๋ยวขายไม่ถึงหมื่นอ่ะมันเกินไป
อืม แต่ว่าวัวก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคุณตานะ
มันก็ สมส่วนของมันเลย
พอดูได้นะ
แต่ มันถูกเกินไปนะมันยังไงหรอมันพอค่ากด มากหรือเปล่า
ผมว่าใช่เลยแหละผมกล้าพูดนะเพราะว่าวัวน่ะ คือขั้นต่ำเนี่ยอย่างตัวขนาดนี้คุณตานะไม่ควรต่ำกว่า3,000 4,000นะผมว่านะ
ขนาดสุดๆเลยนี่
เป็นประวัติศาสตร์ราคาวัวตกต่ำเลยนะคุณตา
ว่า โอ้ตาม สุดๆนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะหาทุนคืนได้ไหม
โอ้หาไม่เจอแล้ว หาตัวนี่ตัวแม่เนี่ย ซื้อมา30,000 36,000
สีไหนคุณตา
นู่นไม่นู่นฝั่งนู่นสีขาวฝั่งนู่นตัวใหญ่นั่นน่ะ
สีขาวนะ อ่า
นู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ฝั่งนู่น
ครับผม
36,000 36,000ขายพอได้หมื่นมัน10,000เลยหมื่นเศษๆนี่แหละ
นี่นะ
ประมาณนั้นเลย
มีคนมาตีราคาให้แล้วใช่ไหม
ก็ในสายตาเพราะเขามาตีให้โอ้สุดๆเลย
อ๋อ
ไม่ไหว
แต่ไม่ท้อ
ก็ทำไงล่ะก็ มันติดมือแล้วล่ะ <laughs> มันทำไงเนาะ
มันได้ลงทุนแล้วนะคุณตานะ
มันจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้มันจะยังไงล่ะมันจะทิ้งก็ต้องสงสารมัน
ครับผม
มันก็เปลี่ยนไปทำนาปรังนาอะไรเขาดอกมันปันยังไงเลยนู่น
อ๋อตอนนี้คุณตาเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยน ไปนาปรังด้วยนู่น
แปลงหญ้าเมื่อก่อนเป็นนาปรังแล้วนะ
เป็นนาปรังเป็นนาปรังแล้วนาปีก็
อ๋อ ก็มี
ผ่านมาแล้ว
ครับผม
ได้4 ตันกว่าตอนนั้น
อ่า
อันนี้ก็2 ตันกว่าสองนี่สองแปลงนี่อันนี้ว่านี่ทำใส่ปุ๋ยอีกว่าจะทำทั้งหมด
ครับ จะทำนา
ทำนาแล้ว
โอ้โหหญ้าสีเขียวๆที่เราจะเห็นไม่เป็นแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> มีข้าวขึ้นแล้วทีนี้
อ๋อ
มันสู้ไม่ได้อ่ะ ไอ้สปริงเกอร์เดือนหนึ่งถ้าสุดๆอ่ะ 9,000 กว่าเกือบหมื่นอ่ะ
ค่าไฟนะ
ค่าไฟอ่ะค่าสูบน้ำไอ้นี่น่ะ
อืม ครับผม
พอ ไอ้วัวตกต่ำ ก็ ขายวัวกี่ตัวมันจะได้ค่าไฟ
อืม เจอตัวละ4,000 5,000 นี้นะ
ตัว 4,000 5,000หมดทั้งคอกก็คงจะ
อ๋อ
ไม่ได้แล้วก็
ครับผม
ไม่ไหว
เดือนหนึ่งขายวัว3ตัวได้ค่าไฟก็ไม่ใช่แล้วคุณตานะ ถูกต้องไหม
มันกลับมันก็ได้แต่ รัฐอะไรไอเรา <laughs> เลี้ยงฟรีตลอด
ครับผม ถูกต้องครับคุณตา คือผมอะเห็นคุณตาวางแผนดีมากนะ มีแปลงหญ้า มีรถ คือสบายนะเอาใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะ
ครับ
ขนาดว่าวางแผนสบายเพื่อคนที่จะเลี้ยงแล้ว แต่สุดท้ายต้องมาทำนา
นู่นนาปราง
แปลงหญ้าเป็น ทุ่งนาหมดแล้วตอนนี้
ไปถึงนา <laughs> มันก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องมีตัวเสริม
ถ้าไม่ทำก็อยู่ไม่ได้
ถ้าไม่มีตัวเสริมเอาพึ่งแต่วัวก็คงจะ
คงจะไม่ได้นะคุณตานะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ครับผม คุณตาคือเจ้าแรกเลยนะ ที่เลี้ยงวัวแถวนี้นะ
ครับ
30 กว่าปี ไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์นะคุณตานะ
โอ้สาม โอ้สุดๆแล้ว
ความรู้ความสามารถนี่เหลือๆนะคุณตา
จน
ผิดพลาดก็คือราคาเนาะคุณตาเนาะ
มันราคาล่ะ มันตามไปมัน
มันถูกเกินไป
โอ้เกิน เกิน เกิน เกิน
เกินคำว่าถูกเกินไปนะ
เกินมันเกิน <laughs> เกินคาดมันเกินจนเกินแหละ
อ๋อ
เดี๋ยว ปล่อยวัวมาก่อน
ครับผมแต่ผมเสียดายแปลงหญ้าของคุณตานะ
นี่ ตรงนี้15 ไร่แต่ก่อน ทำพวกไอ้แพงกล่า
ครับผม
กิโลละ5 บาทพอมีคนซื้อมั่ง
อืม
พอได้ค่าฟงค่าไฟมั่ง
ครับผม
พอวัวปุ๊บ ไม่มีราคาปุ๊บ
ไม่มีใครถามหาเลย
ทีนี้เลย ใครจะซื้อไป
อืม
<laughs> ซื้อไว้ทำไมเนาะ
ครับผม
ไอ้เลี้ยงวัวก็มีใครซื้ออีก
อืม หญ้าก็ไม่มีคนซื้ออีก
แล้วไปทั้งแถบเลยไปทั้งพวกเครื่องสับหญ้านี่ก็ไปหมด
โอ้ใช่คุณตาถูกต้องเลยเนาะ
เครื่องสับหญ้าอะไรก็ได้
มัน ใช่ใช่
มัน
มันล้มไปหมดเลย
ทั้งพวกในเปียอะไรมีใครทำหมดเดี๋ยวนี้
ใช่ครับคุณตา
ไม่มีทำแล้ว มันไปทั้งหมด
คนขายเครื่องสับหญ้าก็ไป
ไปหมด
คนขายอาหารวัวก็ไป
ไป พวก ไอ้วัวคุณก็ไป
อ่า
ใครทุกวันนี้เห็นก็คุยว่า หมดนสามหมดโฉนดแล้ว
โอ้โห
โฉนดกินโฉนดหมด
ครับผม
ก็ เลี้ยงได้เสีย600 กิโลนี่ก็ไม่มีใครซื้ออีก
อืม
แล้วทำไงล่ะมันถูกก็ต้องขายเพราะเรา มันของมันกินทุกวันอะเนาะพูดถึง
ครับผม
แพงถูกก็มันต้องขายทิ้งอ่ะ
ใช่ครับคุณตา
ผลสุดท้ายปุ๊บ หมด <coughs> หมดโฉนดหมดโฉนดติดหนี้
อืม
โอ้เป็นเทปเลย
ครับผม แต่ว่าของคุณตาถือว่าโชคดีไหมที่ไม่ได้หมดโฉนดกับเขานี่
ครับแต่ผมก็ไม่มีหนี้สินก็พอไปรอดนี่
อ่า
36,000ที่ซื้อมาน่ะ
อ่า
สมัยก่อน36,000นี่พอได้มั้ 12,000 13,000 ตัวใหญ่ด้วยเลยดู
อื ม ถูกมากๆนะคุณตาอ๋อคุณตาซื้อวัวสาวมาเลี้ยงเหรอครับ
มา สาวแล้วมันจะเป็นแต่เริ่มผสมได้แล้วเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์แล้ว ครับ แล้วคุณตาเคยได้ซื้อวัวเลือดร้อยมาเลี้ยงบ้างไหม
ผมก็ โดยมากก็ซื้อพวกไอ้วากิวนี่แหละมากกว่า
อ๋อ
สมัยก่อนวากิวมันแพงเนาะ
มันขายง่ายขายคล่องเนาะ
แล้วกิโลหนึ่งต้อง135 140สมัยก่อนน่ะ
ครับ ครับผม
140สมัยก่อน ไม่มีใครเลี้ยงวากิวหรอกผมคนเดียว
อืม
140 130เดี๋ยวผมเอาเทียบก่อน
ครับผม อ๋อคุณตามัดจุดเดียวกันเหรอ
โอ้ ถ้า ทีละตัวมันไม่ทันมันหรอก
อ๋อไหนดูหน่อยคุณตา อ๋อนี่คือหนึ่งหลักสองเชือกนะ
สองเชือกที่สาม
อ๋อ
แล้วก็ทีหลังมาก็ค่อยย้าย ถ้าจะวิ่งตามมันไม่ทัน
<laughs> อ๋อ
<laughs> ต้องทำวิธีก่อนจับ
อื ม
มัดแล้วตีโป๊ะวิ่งต่อติดจับต่อติด ถ้าวิ่ง
<laughs>
จับทีละตัว <laughs> โอ้นี่มันเป็นกิโลนั่นแหละ
ไม่ทันกินนะ หลักๆแล้วนี่หนึ่งหลักเนี่ยได้กี่ตัวครับคุณตาสูงสุดที่เคยทำ
2กับ3นี่แหละมากกว่าบางทีก็ ผูกก่อน
ครับผม
ให้มันได้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนค่อยมาย้ายอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับผม
เดินกลับมาก็ย้ายอีกรอบหนึ่งเป็น2 ตัว
อ๋อ ตาครับที่นาตรงนี้เนาะ
ครับ
ตรงนั้นแพงโกล่า ทำนากับปลูกหญ้าขายกิโลละ5 บาทอันไหนได้เงินมากกว่ากันครับ
ถ้าข้าววัวถูกสู้ปลูกหญ้าไม่ได้หรอก นะ แต่ความจริงนะมันได้ตลอดปีอ่ะ
หญ้าเนี่ยครับคุณตา
มันได้ตลอดปีเพราะเราลดน้ำเนาะมันก็ขึ้นได้ตลอดปี
อืม ครับผม
ถ้า นาปีก็ ทำข้าวได้ปีละครั้งเนาะ
ครับ
มันคงจะ ถ้าวัวสมัยแพงอ่ะสู้ปลูกหญ้าไม่ได้หรอก
อืมอืม แต่ตอนนี้วัวราคาถูกสู้ปลูกข้าวไม่ได้
ก็ <laughs> มันก็ต้อง
ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแล้วมันก็ต้อง ทำไงล่ะเนาะมัน หาทางออกก่อน
ครับผม
ป้องกัน
หาทางรอดให้ได้ก่อน
ทางรอดก่อน
ถ้ายังฝืนเลี้ยงอยู่ปลูกหญ้าอยู่เรียบร้อยนะคุณตานะ
<laughs> เก็บปัญหา มัน เก็บปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
อืมแต่ว่าคุณตาก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะไม่ได้เจอกันปีหนึ่งนะคุณตานะ
ครับ มันก็ ผมก็บุหรี่ก็ไปสูบเหล้าก็ไม่กิน
อืม แต่ว่าใจสู้100%เลยนะคุณตาตัวของคุณตาประมาณกี่ตัวครับนี่
ประมาณทั้งเล็กทั้งใหญ่ประมาณ40 เซนเลย
ฟางวันละกี่ก้อนครับคุณตา
ฟางเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินเยอะหรอก2 ก้อน 3 ก้อน 2 ก้อน 3 ก้อนนี่แหละประมาณนั้นแหละ
อืมแล้วออกไปข้างนอกมีอะไรให้กินไหมช่วงนี้
ก็โง่กินฟางตามทุ่งนามั่งกินหญ้ามั่ง
อ่า
ครับมัน
ครับ
ช่วงนี้กินประมาณ 2-3 ก้อน
อืม
กินแต่ตอนเย็น
ตอนเช้าเหรอครับ
ตอนเช้าปล่อยเลย
อ๋อ
ปล่อยแล้วก็ไอ้ที่ผูกก็ผูกไอ้ตัวเล็กนี่เลยพวกไอ้วัยรุ่น10ตัวนั้น ต้องให้ ไอ้ฟาง
ครับผม
ตัดหญ้าให้มันกินด้วย
อืมอ๋อตัดหญ้าอะไรครับคุณตา
ตัด
ยังตัดเหมือนเดิมนะ
ตัดให้พวกไอ้อยู่ในโคกกิน กัดวันละครั้งอ่ะวันพอกินเลยแหละ
ตัดมือ
ตัดมือตัดไอ้เครื่องนี่เลยไอ้เครื่องเล็กเลยไอ้สะพาย
สะพาย อ๋อ
ตัดตัวเครื่องใหญ่มันไม่ได้ใส่น้ำ
ครับผม
เหลือ กัดตามคันน้ำมั่งอะไรมั่งแต่ตัว
อืม
นี่ที่หน้าปรัง
อ๋อนาปรังนั้น มันได้ทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยเนาะ
กัดตาม ครับตัดตามคันนาคันอะไรนะตัดให้มันพอได้กินมั่ง
ครับผม
นิดๆหน่อยๆ
นาปรังนั้นลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
โอ้ปีนี้ไม่ได้เลยดูแล้วมัน หนาว มันไม่ขึ้นหรอก
เอาจริงเหรอครับ
เห็นเขาว่าไม่เคยประสบการณ์นะแต่เห็นเขาคุยว่าถ้าหนาวแล้วมันไม่ดูดปุ๋ยนะ
ต้นข้าวนะ
มันไม่ดูดปุ๋ย
อ่า
ถ้าได้จัดนี่มัน
สู้เลย
ปีที่แล้วดูนี่ดูเท่านี้
<laughs> อ่า
ปีนี้แคละเลยเท่านี้
อากาศหนาวอีกแล้ว โอ
แคระทุกที่อ่ะ
้ ทำนาปรังแทนที่จะเริ่มได้ตังค์เริ่มจะเสียตังค์แล้วเนี่ยคุณตา
โอ้ นี่
อืม
มันได้เท่าไรเรามันก็พอ
พอได้ทำ
ก็ได้ฟังได้วัวอะไรกินมั่งก็สู้ๆไปทำไปเลยเนาะทำไง
ครับผม คุณตาครับผมเห็นคอกวัวร้างๆนี่ใจหายเลยนะตาครับผมเห็นคอกวัวร้างๆนี่ใจหายเลยนะ
โอ้ยบางคนเห็นก็คุยนะบางคน ฟาร์มเป็นร้อยตัวยังไปเลย
ฟาร์มเป็นร้อยตัว
ยังไปเลยครับไม่ใช่ขนาดนี้ เป็นร้อยตัวยังไป ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะไป ตัวหลายที่อยู่เห็นเขาคุยนะ
อืม
เห็นพวกเขา เห็นเขาคุย มันไปหลายจะหลายนี่แล้ว
หลายที่แล้วนะ
หลายที่แล้วจะของเร็ว
ครับผม
มัน สมัยก่อนโอ้เต็ม
อืม
สมัยก่อนเต็มคุณมีแต่ คือ7ตัวได้400,000
ครับผม
นู่นแต่ช่างขึ้นเลย7ตัวได้400,000เดี๋ยวนี้ไปหาแสนที่ไหนได้แต่เงินหมื่นนะ
อืม เลี้ยงวัวไม่มีเงินแสนแล้วตรงนี้คุณตา
หาแต่เงินหมื่นนะไม่ได้นะ
ยังยากเลยเจอตัวละ7,000 8,000นี่เรียบร้อยเลย
คือ ทำไงจะได้เงินหมื่นไงเงินแสน
อื ม
ยาก ถ้าอนาคตในปีนี้เขาจะช่วยแต่ปีหน้าอีกปี2 ปีถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่เคยเลี้ยงหรอก
อืม
แถวบ้านเกือบหมดแล้ว
ใจออกกันหมดแล้วนะ
เกือบหมดแล้วไอ้ตัว2ตัว3ตัวไปก็ทำก่อสร้างดีกว่าวัน400-500เลี้ยงวัวก็ได้นะทั้งวัน
อืม ครับผม
มันไม่มีใครสู้ได้หรอก อยู่โดยมากอยู่คนที่มี10ประตูอะไรนี่เขาก็ เขาก็พออยู่ได้ไอ้คนตัวสองตัวว่าอย่าเริ่มทำเจอเลย
อืม
ซื้อมาตัว 3-4 หมื่น ขายหมื่นกว่าบาท
ครับผม
ขายทิ้งอ่ะยังไงก็ขายออกให้มันได้มั่งก็ไปทำงานต่อดีกว่าเลี้ยงวัว
แสดงว่าเลี้ยงวัวเป็นกระแสจริงๆนะคุณตา